โรงเรียนบ้านหนองสวรรค์ ไชยเชียงพิณ วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดร 1 เป็นที่ 1 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายบุญสินคำหอม มีบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 9 คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 65 คน รางวัลที่ได้รับในปีพุทธศักราช 2564 1. ได้รับรางวัลดีเด่น รางวัล IQA Story Award ในงานระบบประกันคุณภาพการศึกษาระดับเขตพื้นที่ 2. โรงเรียนบ้านหนองสวรรค์ ไชยเชียงพิณ มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม กิจกรรมท้าพิสูจน์ นโยบายโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม ตามนโยบายวิถีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดร 1 เป็นที่ 1 และ 3. การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน หรือ RT โรงเรียนบ้านหนองสวรรค์ ไชยเชียงพิณ ปีการศึกษา 2563 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ การศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก กระบวนการพัฒนา คุณภาพด้านร่างกาย ได้มีการดำเนินโครงการต่างๆ เช่น โครงการอาหารกลางวัน และจัดอาหารเสริม นมให้กับผู้เรียน คุณภาพด้านอารมณ์จิตใจ ได้มีการดำเนินโครงการต่างๆ เช่น โครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คุณภาพด้านสังคม การช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม โดยโรงเรียนจัดกิจกรรมตามโครงการต่างๆ เช่น โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ปฐมวัย กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ คุณภาพด้านสติปัญญา นักเรียนมีพัฒนาการด้านสติปัญญา มีทักษะการคิดพื้นฐาน การแสวงหาความรู้และสามารถสื่อสารได้ โดยโรงเรียนจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และจัดหาสื่อสำหรับเด็กปฐมวัย มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ กระบวนการพัฒนา สถานศึกษาได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นและมาตรฐานการศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน มีหลักสูตรสอดคล้องกับวิถีชีวิตของครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น มีภาพถ่ายการจัดประสบการณ์เตรียมความพร้อม เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่น และลงมือปฏิบัติจริง เช่น การสอนแบบ Project Approach ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของเด็ก มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ กระบวนการพัฒนา สถานศึกษาสร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เล่นและปฏิบัติอย่างมีความสุข โดยครูจัดประสบการณ์ที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์เดิม ให้เด็กมีโอกาสเลือกทำอย่างอิสระ ตามความต้องการ ความสนใจ ความสามารถ ตอบสนองต่อวิธีการเรียนรู้ของเด็กเป็นรายบุคคล หลากหลายรูปแบบจากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เด็กได้เลือกเล่น เรียนรู้ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน สถานศึกษามีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ครูจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามศักยภาพของผู้เรียน มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน โดยเน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ สถานศึกษาได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา ผลการจัดการศึกษาที่ผ่านมา โดยการศึกษาข้อมูลสารสนเทศ จากผลการนิเทศติดตาม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนที่สร้างโอกาสให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม ได้ลงมือปฏิบัติจริงจนสรุปความรู้ได้ด้วยตนเอง จัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการคิดและการแก้ปัญหา